สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูเต้ย
สวัสดีคร
อ่าสวัสัดี
บสวัสดีครับ
เด็กๆคะ เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้วโอ้โหเด็กๆพร้อมมากเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆทุกคน
โอ้โหวันนี้ครูเต้ยจะพาเด็กๆทำอะไรเอ่ย
อ่านะครับ ระหว่างรอเพื่อนๆกันนะครับ วันนี้เราจะใช้ดินน้ำมันกันครับลูก
ว้า
นะครับ วันนี้เราจะมาฝึกการปั้น
ว
นะครับ ฝึกการปั้นโดยใช้ดินน้ำมันครับลูก เตรียมดินน้ำมันกันนะครับ
เด็กๆเตรียมกันแล้วตั้งแต่เก้าโมงแล้วค่ะครูเต้ย <laughs> เด็กๆพร้อม
ตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหมครับตื่นเต้นอ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้การปั้นกันนะครับ
ค่ะน้องจอมทัพครับ
สวัสดีครับครูเต้ยก่อนเลย
นั่งข้างบน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเด็กๆครับ
นั่งข้างบน
น้องนาวิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสร็จแล้วเหรอคะอยากเห็นหนูปั้น
ใช่ยังไม่ใช่แล้วไม่เห็นเลย
อยากเห็นหนูปั้นด้วยอะครับ เอาเอาน้องน้องนาวินเอากล้องลงเหมือนน้องเกรซได้ไหมครับ โอ้
เอาอะไร
น้องเกื้อหนุนด้วยค่ะน้องจอมทัพเอากล้องลงระหว่างให้หนูปั้นด้วยค่ะ
เพิ่มเติม เพิ่มเติมอุปกรณ์รองผลงานหน่อยครับเป็นจาน
เห็นหน้าด้วยนะข้าวหนุนน้องเกื้อหนุน
นะครับ
เห็นหน้าด้วยเห็นเห็นตัวปั้นด้วยคุณครูจะได้เห็นว่าเอ๊ะหนูปั้นเป็นยังไงเอ่ย
ดินน้ำมันกับจานนะครับ วันนี้นะครับเด็กๆนะครับ ดินน้ำมันกับจานรองผลงานนะครับ
โอ้ ปตองครับ เร็ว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 โอ้โหดูน้องเกรซหลายสีมากเลยสวยเลยค่ะน้องเกรซค่ะ
เราก็ส่วนกัน
จอมทัพเตรียมหรือยังคะ
สวัสดีครับเด็กๆทุกคน
อ๋อนาวิน อ้าว
วันนี้เราจะใช้จานรองกับดินน้ำมันนะครับ
เยี่ยมเลย โอเค โอ้โหมีกล่องใส่ด้วยเด็กๆก็มีกล่องใส่นะคะ
ยูเปรี้ยวไปได้ จ้า
คุณเต้ย
เอาไปได้อันนึงแต่ทำแบบนี้อันนี้
วันนี้เราจะมาฝึกการปั้นกันนะครับ
ซันนี่ครับ
อ่านมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถอยมาถอยมา
โอ้โหปั้นกลมๆกันรอใหญ่เลยค่ะ กลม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 
ถอยก่อนถอย ลุกก่อนลุกลุก ลุกลุกกด
ดูยิ้มดูยิ้ม
โอ้ย
วันนี้วันนี้ยิ้มอีกรอบหนึ่งสิครับยิ้มยิ้ม ยิ้มอีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยิ้มเหมือนเมื่อกี้ไงครับ
อ่าวันนี้เราจะมาฝึกการปั้นกันนะครับ เด็กๆอุปกรณ์ก็คือดินน้ำมันนะครับลูกดินน้ำมันนะครับ
เตรียมพร้อมหมดแล้ว น้องนาวินเด็ดอะไรเหรอลูก
ดูนะ
นาวินครับ
นาวิน
ปั้นเป็นก้อนกลมๆก่อนลูก
โอ้
ปั้นเป็นก้อนกลมๆเดี๋ยวคุณเต้ยจะค่อยๆดึงออกมา โอ้ยเป็นรูปอะไรบ้างเอ่ย
อ่ะ เด็กๆครับ ก่อนอื่นเรามากล่าวทักทายสวัสดีครับสวัสดีค่ะกันก่อนนะครับ นะครับเอาละครับทุกคนพนมมือสวยๆนะครับ
ค่ะ ทำดินน้ำมันก่อน
นะครับพนมมือสวยๆนะครับ แล้วกล่าวคำว่าโชคชัยสวัสดีครับหรือสวัสดีค่ะนะครับพร้อมกันนะครับคุณเต้ยจะนับนะครับหนึ่งสองสาม
ค่ะ
โช
โชคชัย
ค
โชค
สวัส
ชัย
ชัยสวัส
ดี
สวัส
ดี
สวัส
ดีครับ
ค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับสวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้กิจกรรมศิลปะกับครูเต้ยมา เรียนรู้เกี่ยวกับดินน้ำมันกันอีกนะครับวันนี้เราจะมาทำการปั้นกันนะครับก่อนจะปั้นแน่นอนครับ
ว้าวสวยจัง
วิชา ศิลปะ ก็จะมีการวอร์มเหมือนกันนะครับคล้ายๆวิชาพละนะครับวันนี้เราจะใช้มือในการปั้นดินน้ำมันเพราะฉะนั้นครูเต้ยจะวอร์มด้วยเพลงเกี่ยวกับ งานที่เราจะปั้นในวันนี้นั่นก็คือ เจ้าตัวหนอน
คืออะไรนะ
อ่าประกอบเพลงด้วยท่าบริหารมือครับ
มาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป
บริหารมือกันก่อนนะครับเด็กๆเราจะได้มี
กระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน
กำลังมือที่แข็งแรงนะครับ
แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย
กำมือครับกำมือกำแล้วก็แบครับกำแล้วก็แบ
กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเล
เนี่ย ออกกำลังกายอ่ะขยับขยับ
ย
เอาแม่
โอเค โอเค
โอเค
เป็นเพลงที่เกี่ยวกับเจ้าหนอนนะครับวันนี้ตัวหนอนที่เราจะทำเนี่ย จะโตมาเป็นผีเสื้อนะครับเราจะมาทำเจ้าหนอนผีเสื้อกันนะครับ โดยที่
ชื่อ
อ่าเดี๋ยวครูเต้ยจะให้เด็กๆได้ชมก่อนนะครับวันนี้เราจะต้องใช้ ดินน้ำมันสีอะไรกันบ้างนะครับ มาครับ วันนี้อุปกรณ์ของเรานะครับมีดังต่อไปนี้นะครับก็คือ ดินน้ำมันนะครับ
ไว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 
นะครับก็จะมีดินน้ำมัน มีสีที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะทำตัวหนอนนะครับตัวหนอนที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ด้วยนะครับเจ้าหนอนที่จะชอบทำรังอยู่บนกิ่งไม้ก็คือหนึ่งสีเหลืองนะครับ สองสีเขียวเทานะครับสีเขียวเทา สามสีเขียวอ่อนนะครับสีเขียวอ่อนนะครับ วันนี้เราจะมาทำเจ้าหนอนกันนะครับเอาละครับโดยเริ่มต้นจากเรามาเริ่มทำเจ้าตัวหนอนกันก่อนเลยนะครับ เอาละครับ จากดินน้ำมันที่เป็นแท่งแบบนี้นะครับเด็กๆเมื่อกี้เราบริหารมือกันไปแล้วใช่ไหมครับแน่นอนครับเราจะต้อง บีบนวดเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากการนวดดินก่อนนะครับแบ่งดินออกเป็นก้อนครับ แบ่งดินออกเป็นก้อน นะครับในสีเดียวกันนะครับลูกในสีเดียวกันนะครับแบ่งดินออกเป็นก้อนนะครับเท่าๆกันนะครับเด็กๆลองสังเกตดูนะครับว่าเราแบ่งดินออกมาได้เท่ากันไหมครับแต่ละก้อนอ่าวิธีการคือการแบ่งก่อนนะครับแบ่งให้ได้เท่าๆกันนะครับ อ่านะครับแบ่งไปประมาณสัก ห้าก้อนครับ นะครับ นะครับแบ่งได้ประมาณห้าก้อน นะในลักษณะแบบนี้นะครับ
อ่าเด็กๆแบ่งก้อนกลมๆห้าก้อนเลยค่ะ
อ่านะครับพอแบ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการคลึงดินกันนะครับ นะครับตอนนี้ครูเต้ยแบ่งได้ห้าก้อนแล้วนะครับอ่าเด็กๆนะครับแบ่งดินน้ำมันเลยนะครับแบ่งออกเป็นห้าก้อนนะครับ นะครับ เมื่อเราแบ่งได้อย่างนี้แล้วนะครับเด็กๆเมื่อแบ่งได้ห้าก้อนแล้วนะครับเราก็จะนำแต่ละก้อนนะครับ มาใส่มือนะครับ แล้วเราก็แบมืออีกข้างหนึ่งนะครับประกบลงไปครับ ประกบลงไปบนดินน้ำมันนะครับแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุนอ่านะครับหมุนมือนะครับหมุนมือ นะครับหมุนมือ เราก็จะสังเกตดูดินน้ำมันนะครับเริ่มมีความเรียบเนียนนะครับแล้วก็เริ่มมีทรงกลมนะครับเหมือนกับลูกฟุตบอลนะครับเหมือนกับลูกฟุตบอลนะครับนี่ก็คือลักษณะของการคลึงดินนะครับเอาละครับในขั้นตอนเดียวกันนี้นะครับเราจะทำไปทีละก้อนนะครับ ทำก้อนต่อไปเลยนะครับ อ่าเราจะทำจนกระทั่งครบห้าก้อนนะครับครบห้าก้อน สำหรับ ขั้นตอนนี้จะเป็นเจ้าตัวหนอนเลยนะครับเป็นตัวเจ้าตัวหนอนเลยนะครับ อ่านะครับครูเต้ยได้สองลูกแล้วนะครับสองลูกแล้ว นะครับ อ่าขึ้นต่อเลยครับ ก้อนที่สามนะครับขึ้นขึ้นต้นด้วยก้อนที่สามแล้วนะครับ นะครับวิธีการก็คือหมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะครับหมุนมือนะครับหมุนมือแล้วก็คลึงดินน้ำมันไปด้วย นะครับนะนะครับเอามาวางบนมือแล้วก็คลึงครับ หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุนอ้าวมาเป็นลูกกลมๆแล้วเห็นไหมครับ เราต้องการลูกกลมๆห้าก้อนนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวหนอนของเรานะครับ เจ้าตัวหนอนของเราเราก็จะต้องการประมาณห้าก้อนนะครับ เอาละครับนี่นะครับ ห้าก้อนแล้วนะครับ เอาละครับต่อไปเราก็จะมาใช้ ดินน้ำมันสีเขียวเขียวเทานะครับสีเขียว นะครับ อ่ะ สำหรับดินน้ำมันสีเขียวนะครับ เราจะจากดินน้ำมันเป็นแท่งนะครับเด็กเด็ดแบ่งดินน้ำมันออกเป็นสามก้อนครับ หนึ่งก้อน หรืออีกส่วนหนึ่งแบ่งครึ่งเลยครับอีกส่วนหนึ่งส่วนสุดท้ายก็แบ่งครึ่งเลยนะครับแบ่งครึ่งเลยนะครับ ก็จะได้สามก้อนนะครับ จากแท่งดินน้ำมันหรือดินน้ำมันหนึ่งก้อนก็จะแบ่งให้ได้สามก้อนนะครับแบ่งดินน้ำมันให้ได้ก้อนเท่าๆกันนะครับแบ่งให้ได้สามก้อนเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือการ คลึงในลักษณะให้ยาวนะครับ นำก้อนดินน้ำมันที่เราแบ่งแล้วนะครับวางบนมือครับ ทีนี้ เรา ขึ้นขึ้นลงนะครับขึ้นลงขึ้นลงนะครับคลึงให้ดินน้ำมันมีลักษณะออกยาว แบบนี้ครับ นะครับคลึงเข้าคลึงออกแบบนี้ครับ เมื่อกี้เราคลึงกลมๆเราใช้หมุนนะครับแต่อันนี้จะเป็นการคลึงเข้าคลึงออก นะครับ อ่ามันจะคลึงเข้าคลึงออกครับ อ่า นะครับเราก็จะได้ดินน้ำมันเป็นแท่งลักษณะแบบนี้นะครับต่อไปครับก้อนต่อไปก็ทำในลักษณะเดิมครับวางบนมือนะครับใช้มืออีกข้างคลึงเข้าคลึงออกครับ คลึงเข้าคลึงออกนะครับคลึงเข้าคลึงออกลักษณะนี้คือการทำให้ดินน้ำมันนั้นเป็นแท่งยาวนะครับเป็นแท่งยาว นะครับเป็นวิธีการการคลึงดินเพื่อให้ได้แท่งแบบยาวนะครับ นะครับอ้าวสองแล้วครับครูเต้ยได้สองแล้วนะครับ เหลือก้อนสุดท้ายก้อนที่สาม ครูเต้ยจะมาทำในลักษณะแบบเดิมนะครับในลักษณะแบบเดิมคือคลึงให้ยาวนะครับ ในลักษณะนี้คือการคลึงให้ยาว นะครับแบบนี้นะครับคลึงให้ยาว ทีนี้ก้อนสุดท้ายนี้จะพิเศษนิดนึงครับเมื่อเราคลึงให้ยาวเสร็จแล้วนะครับเราจะบิดออกครับ ให้ได้อีกครึ่งหนึ่ง กลายเป็นว่า มีสี่ท่อนแล้วมีท่อนยาวสองท่อน นะครับมีท่อนสั้นสองท่อน นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยท่อนยาวสองท่อนสั้นสองนะครับ นี่ก็คือดินน้ำมันสีเขียวเทานะครับ เราจะมาเริ่มทำกิ่งไม้กันก่อน ไปครับ นำกิ่งไม้นะครับนำท่อนมาต่อกันครับ นำมาต่อกัน <coughs> นะครับนำมาต่อกันนะครับ จากนั้น เราใช้ท่อนยาวแบบสั้นที่เหลือนะครับ มาติด เป็นรูปตัว วี ครับมาติดเฉียงไปเฉียงมาแบบนี้นะครับติดเฉียงเฉียง ติดเฉียงเฉียงแบบนี้ครับ สำหรับสองท่อนสั้นๆนะมีลักษณะเหมือนตัว Y นะครับ ทำเป็นเหมือนลักษณะของตัว Y นะครับ ซึ่งส่วนนี้เองก็จะเป็นเหมือนกับกิ่งไม้ครับ นะครับแล้ววางไว้บนจานนะครับนำกิ่งไม้วางไว้บนจานนะครับ อ้าวนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเริ่มประกอบผลงานแล้วนะครับโดยนำดินน้ำมันที่เป็นวงกลมสีเหลืองนะครับ มาติด ที่กิ่งไม้นะครับ เรียงตามความยาวของกิ่งไม้เลยครับ อ่านะครับลักษณะนำลูกกลมๆสีเหลืองมาเรียงต่อกันนะครับอยู่บนกิ่งไม้ครับ เรียงต่อกันนะครับ นะครับส่วนก้อนสุดท้ายนะครับหลังจากที่เราติดเรียงกันสี่ก้อนนะครับก้อนสุดท้ายเราติดขึ้นมาข้างบนนิดนึงครับ แบบนี้นะครับเราติดที่ก้อนแรกนะครับแต่ว่าติดด้านบนนิดนึงนะครับติดให้ตั้งขึ้นนิดนึงแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับนี่ก็คือส่วนนี้จะเป็นส่วนหัวของเจ้าตัวหนอนนะครับอันนี้ก็คือส่วนของลำตัวนะครับลำตัว นะครับ นี่นะครับ เจ้าตัวหนอนของเรา ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของ ตาครับโดยใช้สีเขียวอ่อนนะครับสีเขียวอ่อน นะครับ เมื่อสีเขียวอ่อนเราจะมาทำ ดวงตาของเจ้าหนอนกันนะครับ เราก็จะต้องนึกภาพตามนะครับในส่วนนี้จะเป็นใบหน้านะครับใบหน้า ใบหน้าของเจ้าตัวหนอนนั่นเองนะครับ ก็คือวิธีการก็คือให้เราใช้ปลายนิ้วนะครับ หยิบดินน้ำมันสีเขียวออกมานิดนึงครับนิดเดียวจริงๆครับก้อนจิ๋วๆเลยครับก้อนเล็กๆเลยนะครับก้อนเล็กๆเลยนะครับ ติดเข้าไปที่ ตรงส่วนหัว นะครับ ติดเข้าไปที่ส่วนหัวนะครับ หนึ่งคู่นะครับหนึ่งคู่นะครับดวงตาจะมีข้างซ้ายกับข้างขวานะครับ เราก็จะติดเข้าไปที่เจ้าหนอน ติดข้างซ้ายและก็ข้างขวานะครับ นะครับในลักษณะที่เป็นดวงตาหนึ่งคู่นะครับเป็นดวงตาหนึ่งคู่ นะครับจากนั้นเราจะเน้นเน้นดวงตาข้างในด้วยดินน้ำมันสีเข้มครับ จะเป็นสี สีน้ำเงินเข้มหรือสีดำก็ได้นะครับเด็กๆเลือกได้เลยนะครับ ครูเต้ยเลือกใช้สีนี้นะครับ เป็นลักษณะของสีเข้มติดซ้อนเข้าไปอีกครับ เล็กๆ อ้าวนี่คือกอดวงตาของเจ้าหนอน นะครับดวงตาของเจ้าหนอนนะครับ
อืมเล็กเล็กกว่านี้ เอานี้เอา
นะครับเป็นดินน้ำมันก้อนจิ๋วๆนะครับสำหรับดวงตาของเจ้าหนอนนะครับเป็นดินน้ำมันก้อนจิ๋วๆนะครับ อ่า ทีนี้เรามาเพิ่มเติมกันอีก บิดดินน้ำมันเป็นจิ๋วๆออกมาครับนิดเดียวนะครับนิดเดียว นะครับ คลึงให้เป็นเส้นยาวๆนะครับเราจะมาทำหนวดของเจ้าหนอนกัน นะครับหนวดครับ ติดหนวดที่บนศีรษะเขานะครับ นะครับติดรูปหนวด เป็นดินน้ำมันยาวๆเล็กๆครับผอมๆเล็กๆนะครับ อ่าตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการใส่รายละเอียดนะครับเป็นดวงตานะครับเป็นหนวดนะครับ เพื่อให้หนอนของเรานั้นดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ นะครับดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ มีตามีหนวดนะครับเกาะอยู่บนกิ่งไม้ นะครับ เจ้าหนอนเขาก็จะเกิดขึ้นบนกิ่งไม้แล้วก็อาศัยใบไม้เป็นอาหาร นะครับนี่วันนี้เจ้าตัวหนอนของเรานะครับก็จะมีลักษณะ แบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาเติมแต่งนะครับเติมแต่งด้วยสีเขียวอ่อนนะครับเติมแต่งยังไงดีครับเราก็จะมาทำเป็นอาหารของเขาสักนิดนึงแล้วกันนะครับเป็นใบไม้นะครับเด็กๆก็บิดดินน้ำมัน ออกมาส่วนหนึ่งนะครับน้อยๆนะครับน้อยๆ นะครับ ปั้นให้กลมๆเป็นก้อนๆก่อนนะครับจากนั้น บีบนะครับออกแรงบีบนะครับด้วยนิ้วนะครับนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับบีบเขา ให้ดินน้ำมันเขาแบนครับลูกนะครับให้ดินน้ำมันเขาแบนนะครับเป็นแบนๆนะครับแบบนี้นะครับ แบนๆนะครับแล้วก็มีปลายข้างหนึ่งแหลมๆชิ้นนี้จะเป็นในส่วนของใบไม้นะครับใบไม้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะใบไม้จะอยู่ตรงไหนดีนะนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของใบไม้นะครับเป็นกลมๆแบนๆแล้วก็แหลมๆข้างหนึ่งนะครับเป็นแหลมๆข้างหนึ่งนะครับบีบให้เป็นลักษณะแหลมๆข้างหนึ่ง อ้าวติดเข้าไปเลยครับ เราจะติดเข้าที่ ส่วนตรงหน้าครับข้างหน้าเลยครับตรงส่วนนี้นะครับข้างหน้าของตัวหนอนนี้นะครับ จะได้มีลักษณะว่า เขากำลังกินใบไม้นะครับเขากำลังกินใบไม้ เห็นไหมครับมีกิ่งไม้แล้วก็มีใบไม้เขากำลังกินใบไม้อยู่นะครับเป็นอาหารของเจ้าตัวหนอนของเรานะครับสำหรับใบไม้ อ่าวันนี้เป็นเจ้าตัวหนอนที่จะเติบโตไปเป็นผีเสื้อนั่นเองนะครับเป็นตัวหนอนที่จะเติบโตไปเป็นผีเสื้อนะครับก็จะเริ่มต้นวงจรชีวิตจากเจ้าตัวหนอนตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ก็คือ เรียกว่าเป็นผลงานการปั้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆเรามาชมผลงานกันนะครับสำหรับ เจ้าหนอนผีเสื้อของเรา
ถ่ายรูป
เราจะ มันจะเกิด
ถ่ายรูปเลยถือ
เป็นยังไงกันครับ
ถือ
ใครเสร็จแล้วโชว์เลยนะคะโชว์ให้คุณได้ดูด้วย
เด็กๆถ่ายรูปส่งให้คุณครู นะคะ
เป็นยังไงครับ นี่แหละครับ
เด็กๆถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ
นี่เจ้าหนอนของเรากำลังกินใบไม้แสนอร่อยนะครับกำลังกินใบไม้แสนอร่อยเลยนะครับ
หนึ่งสอง
เยี่ยมมากๆเลยครับเด็กๆกดไลค์ให้เลยกดไลค์ให้ทุกคนเลยเยี่ยมมากเลย
หันหน้ามา
เยี่ยมเลย
ครับเยี่ยมมากเลย เก่งมากๆเลยครับแม่หนอน
วางเลย
เยี่ยมเลยโอ้โหของพัตเตอร์สวยจังเลย
ผีเสื้อน่ารักกันทุกคนเลยนะครับน่ารักมากเลย
โอ้ของนาวินก็สวยของน้องเกรซก็
โอ้โห
เห็นไหมครับนี
สวย
ถ่ายรู่ปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
นะครับวันนี้เจ้าหนอนของเรา เจ้าหนอนของเรา
อันนี้เสร็จหรือยังไงครับ อันนี้เสร็จหรือยัง กระดิบกระดิบกระดิบ
เป็นยังไงครับ
สตรองไหน
กระดิบ
เป็นยังไงครับ
ของหนู สตรองอยู่ไหนเอ่ยเกื้อหนุน โอ้โหนาวินสวยมาก
กำลังถ่ายรูปกำลังส่งให้ครูแหม่มแล้วนะส่งให้ครูแหม่ม
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
น้องจอมทัพเป็นไงครับน้องจอมทัพเป็นไงครับ
โอเค
โอ้โห จำทับชัวร์หนอนเลย
โอ้
แหมวันนี้ได้เจ้าหนอนหนึ่งตัวนะครับเจ้าหนอนหนึ่ง
ว้า
ว้าวเกื้อหนุนว้า
ตัวเห็นไหมครับเจ้าหนอนกำลังกำลังกินใบไม้อยู่นะครับ
วสวยสวย ค่ะ น้องน้องเกรซสวยไหมลูกว้าวสวยสวยค่ะ
เห็นไหมครับวันนี้เราก็จะได้
เยี่ยมเลย
action ของ
น้องฟูน้องฟูปะ
เจ้าหนอน นะครับมีกิ่งไม้นะครับเกาะอยู่บนกิ่งไม้อุ้ยเก่งกันทุกคนเลยครับเด็กๆครับโอ้โหผลงานน่ารักมากๆเลยนะครับเจ้าหนอนน่ะนะครับ
อ่า
โอ้โหนี่นะครับเจ้าหนอนที่จะโตไปเป็นผีเสื้อแสนสวยนะครับไปเป็นผีเสื้อแสนสวย นะครับก็จะเริ่มจากเจ้าตัวหนอนแบบนี้นั่นเองนะครับเราเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวหนอนนี้นะครับ จะได้เห็นว่าเวลาเราเห็นผีเสื้อเนี่ยนะครับ เขาจะเกิดมาเป็นแบบนี้ก่อนนะลูกนะเขาจะเกิดมาเป็นแบบนี้ก่อนก่อนที่เขาจะมีปีกบินสวยๆนะครับ นี่วันนี้เจ้าหนอนผีเสื้อ น่ารักกันทุกคนเลย อย่าลืมแคปภาพแบบนี้นะครับ
พอเตอร์ครับวางไม่ได้นะ
กดไลค์แคปภาพส่งให้ครูเต้ยด้วยคุณครูประจำชั้นด้วยนะครับ
เอ๊ ได้ค่ะ
อ่าวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเด็กๆถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ
อ่าอย่าลืมนะครับ
จะไปกิน
เมื่อเราใช้ดินน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเด็กๆอย่าลืมหาภาชนะมาใส่ด้วยนะครับ หาภาชนะที่มีฝาปิด แบบนี้นะครับ นี่คือการดูแลรักษาอุปกรณ์นะครับ นำมาหาภาชนะหากล่องมาใส่นะครับ
เก็บให้เป็นระเบียบ
เก็บไว้ในกล่องที่มีฝาปิดมิดชิดนะครับก็จะทำให้ดินน้ำมันอยู่กับเราได้นานนะครับนำไว้ใช้ได้อีกนะครับเด็กๆอย่าลืมนะครับ
วันนี้ห้องเตรียมอนุบาลของเราเก่งทุกคนเลย เย้
เย
โอ้โหตั้ง้ใจฟังครูเต้ยสอน จนได้หนอนตัวเบ้อเริ่มเลยน่ารักี่มาก
น หนอนกินใบไม้ครับหนอนกินใบไม้เห็นไหมครับหนอนกินใบไม้
ว้า ว สวยๆค่ะ
อ่ามีตามีเขามีหนวดด้วย นะครับ โอเคไหนครับ น้องสตรอง
<laughs> น้องสตรองปั้นเสร็จแล้วค่ะ ต้องหาอย่างอื่นทำละ
อ่ะโอเคครับวันนี้อ่ะก็มากล่าวคำขอบคุณครับขอบคุณค่ะกันก่อนนะครับด้วยการพนมมือสวยๆก่อนพนมมือสวยๆก่อน
ไหนไหนไหนใครเป็นดอกบัวตูมสวยโอ้
พนมมือสวยๆก่อน
สตรองครับ
พอเตอร์รอแล้ว
กล่าวคำว่าโชคชัย
อาวินครับ
อาวิน
ขอบคุณครับ
จอม
ครับ
ขอบคุณค่ะนะครับ
อาวิน
คุณเต้ยนับนะครับ
ดูอาวิน
หนึ่ง สอง
เอา
สาม
สวัสดี
ค่ะ
โช คชัย
รอก่อน
ใช่
ขอบคุณ
ใจ ขอบ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณ ค่ะ
ขอบคุณครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
เดี๋ยววันศุกร์หน้าเจอกันอีกนะคะ
เด็กๆน่ารักกันทุกคนเลยขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่เป็นที่ปรึกษาให้เด็กๆ
บ๊ายบายก่อน
จอมครับ
นะครับ
บ๊ายบาย
ในการทำ
สวัสดี
บ๊ายบาย
เจ้าตัวหนอนวันนี้
ครับ
นะครับ
จอมทัพครับ
ก็ แล้วพบกันใหม่ในผลงานชิ้นต่อไปนะครับ
โอเคค่ะ
วันนี้
เจอกันวันศุกร์ค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบา
ค่ะ
ย
บ๊ายบาย เด็กๆ
มาทางนี้เอาใหม่ถ่ายรูปใหม่น้องไม่สวยน้องยิ้มไม่สวยเลย
ถ่ายรูปส่งมาให้ด้วยนะคะ ให้ครูแหม่มครูแหวนครูนุ้ย